สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูจะ สาธิตการสอนในเรื่องของการอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ หลังจากที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จเรียบร้อย ทุกวันครูพันธ์จะให้อ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมอ่านเขียนเรียนเร็ว ที่ครูคำพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้นะคะครูพันธ์ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะ ที่สอนป.1 อย่าท้อแท้ นะจงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ใช้จิตวิญญาณของความเป็นครู มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูรักเมตตาต่อศิษย์มุ่งมั่นพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรม ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับใจของเราด้วยนะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ อดทนอดกลั้น รับรองนะคะ เราจะประสบความสำเร็จเด็กเราจะอ่านออกเขียนได้ เราเหนื่อยเวลาสอนแต่เราจะภาคภูมิใจมากเมื่อเห็นผลผลิต เมื่อเห็นนักเรียนมีความเจริญงอกงาม ก็คือนักเรียนชั้นป.1 อ่านออกเขียนได้ 100% หมายความว่าอ่านออกเขียนได้ทุกคน เราจะหายเหนื่อยเลยค่ะครูคะเราจะมีความชื่นใจแล้วก็ปลื้มปิติยินดีมาก นะเพราะนั้นก็จงสู้ๆค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
นักเรียนมาทำความเคารพ
ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือ ตบทางอีกที โอ้ยมีโอ้ ทำดี6 7 8 9 10มือตบตามตบมือตบมือตบไหล่อ้าวมือตบตามตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตามตบไหล่ตบมือตบมือ แง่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  เงยหน้าขึ้นก็ได้หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง เงยหน้าขึ้นก็ได้หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง เอานักเรียนดูหนังสือดูชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของเราเลยค่ะ จากชุดนี้นะคะเล่มที่2ค่ะ หน้าไหนลูก
22
เอาอ่านเลยค่ะปลอาปาแจกลูกพร้อมกันปลอาปาชอชนชอชนอีก ลอยเลเลลาเลเล
เขาบอกไป
น้อยเอกเกเกนากินเบาบัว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  เร็วเร็ว นกดจอกัน เต่าโชะโชะมาชมเต่าโนนกกระนก นำไม่ตัวน้ำเต่านกนกมานม เราเรียเราโรโรบารก เข้าโต๊ะก็มาโคมาเยาอยู่จะไม่อยู่คงอยู่ เชาโชะชนชนก็อากาศกัน เตาตูจะไม่โตโต้ใจเก๊ ใจเด็กเกนเอก ใจทีที่ไม่เอกที่ อ๋อ กลุ่มที่ได้ที่หนึ่งคือกลุ่ม5กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5ส่วนกลุ่มนี้ไม่ได้ยินเสียงกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงกลุ่มนี้ก็เบากลุ่มนี้ก็เบากลุ่ม5ปรบมือให้กลุ่ม5ด้วยค่ะ เอาเริ่มอ่านต่อเลยค่ะ ขอให้ไข่ค่ะเมฆไข่ เดี๋ยวลองอ่านออกเสียงให้ฟังหน่อยปลาช่อนต้นข้าว1 2 3เดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งปลาช่อน คงอยู่นกบิน ตู้เย็นเอ็นดูเด็กดีที่เดิมบัว หอบผ้าอากาศแจ่มใสเวลาชี้จากพยางค์แรกไปหาพยางค์ที่สอง เอาอีกครั้งหนึ่งปลาช่อน ต้นข้าววิ่งเล่นดำปากโหจินหัดกินกินบวกผักสุก น้ำนม เรือรบ เรือรบ เสาธงคงอยู่นกบิน ตู้เย็นเอ็นดู ต่อไป ออกรวงหัก อาณาจ เอาใหม่ค่ะไม่ดังเลยค่ะคือเต็ม10ได้2ทุกกลุ่มเลยค่ะเอาใหม่เลยค่ะปลาช่อน เดี๋ยวชมนก เรือรบ คงอยู่นกบินชนกัน ตู้เย็น ตู้เย็น เด็กดีต่อไปแถวที่3ออกรวงหักฟืนชั้นบนไข่บิน อกหักหอบผ้าอากาศ โอเคตรวจต่อเลยค่ะ อ่ะ อเอเอเอ็นเอ็นดูดูเอ็นดู จอยใจจอยเดเดดอเด จอยเจเจดอเจ จอยเล็ก ออยในละเอกในออยเอนอนอนองอนอมาไม่โทนอลอยเล็ก ลอยเดเดดอเด พอพาลอยเล็ก สอเชียเสียเสียดอเสียตอดะ พอปะ ออยไตวอวะวะดอวะ ขออาปะคาดอผักขออาขาขาวดอขาวขอไม่โทเข้า ออาตาตาดอตาจอดอเชียเชียดอเชือก รอเรือเรือเรือกอเลือกขออาคาตาก็ตา เลือกค่ะ กออาคาคานอคัน วาวะวะนอวันพอรออาคะ จออาจาจาบอจับ รออาระ โอเคค่ะกลุ่มที่5ได้10เหมือนเดิม กลุ่มอื่นก็ได้ประมาณ7เพราะนั้นเอาให้ดังกว่านี้เรารู้ลุงอะลุง หยุดนอนานาไม่โทนะ ตอเอียเทียเทียบอเทีย รออาระบอเอียเบียเบียบอเบีย หยุดกลุ่มนี้ผ่าน เอากลุ่มนี้อ่านแถวแรกเอ็นดูสะกดเลย O A N O N
I N N O U N U I N N O N ไกใจเต็มใจไกใจในเด็กเด็กเด็กใจเด็ก
รอเอเจเจดอเจตอวัวตัวเจ็บตัวรอเอเละเละวอเร็ววอยไว
เร็วไว
มอยไม่ไม่ไม่เอกไม่ขอเอเบเบดอเบ
ไม่เด็ก
นอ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 มาไม่โยน้องรอเอเละ น้องเล็กดอเอเดเดกอเด
ใจเด็กเด็ก
กอเอเกเกกอเก
เก็บของ
พออาทารอเอเละเละบอเละ เอาปรบมือให้กลุ่มสามด้วยค่ะ เอาต่อไปกลุ่มสี่ค่ะแถวที่สองสอเอเสียเตียงเลยกลุ่มอื่นให้ชี้ตามด้วยนะชี้ตามด้วยเพราะว่าครูอาจจะให้อ่านรายบุคคลก็ได้ ใครที่ไม่ตั้งใจไม่สนใจครูจะให้คนนั้นแหละอ่านอ่ะ สอเอเสียเสียงมาเสียง
เสียเสียเสียงมาเสียงดังดังดังเสียงดัง
ชออาชาชาดอชา กอไอไกวออาบะวะดอวะ
ไปวัด
ขออาขาขาดอขาขออาขาขาวอขาวขอไม่โทข้าว
ผัดข้าว
ตออาตาตาตอตัดชอเอือเชียเชียกอเชีย
ตัดเชือก
รอเอือเรือเรือกอเรือขออาขาขาตอขา
เลือก
ถือแบบนี้นะรออาละละกอละกออากะกอนอกัน
นับกัน
วออาวะวะนอวันอรออาพระ
วันพระ
จออาจะจะบอจับมออือมือ
จับมือ
รออาระระงอรังนออูนก
นกกระนกรังนก
ส่งให้กลุ่มสี่ค่ะ กลุ่มหนึ่งค่ะ แถวที่สามเราลุลุงมาลุง
ลุลุลงมาลงเสียเสียเสียบอเสียลงเสียนานาลงนา
เร็วๆรอเอียเทีย
เสียบอเทียนาเทียรอละบเยเบียเบียบเบียละเบีย
หอมอ
หมูบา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 
เฮ้ยหอมอหมูหมูเอกหมู
หมูหมูเมหมูบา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 บ้านหมู่บ้าน
ดัง
อาดาตาอานา นะนอนะเรียเรียเรียนเรียนนักเรียนเรือเรือเรียเพียเพียบอเพียเรือเพียทีพีทีพีทีลาลาลาบอลาทีละอาอาบออานำนำนำโทน้ำอาบน้ำใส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 งององอใส่หม้อ
โอ้ไม่กลุ่มหนึ่งเลย ใช่ไหมกลุ่มไหน กลุ่มที่เท่าไหร่เอากลุ่มสองกลุ่มหนึ่งเอาทวนกลุ่มใหม่ดิกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามใช่ไหม
สอง
กลุ่มสี่กลุ่มห้าใช่ไหมเอากลุ่มหนึ่งค่ะแถวที่สาม ถึงไหนแล้วเอาแถวที่หนึ่งใหม่ I A N N
ไอ เอ็นเอ็นดูดูเอ็นดูไอเด็กเจ็บมาเต็มใจใจเต็มใจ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 เด็กเด็กเด็กใจเด็กใจเจ็บเจ็บเจ็บเต้าตัวเจ็บตัวใจเด็กเร็วเร็วไวไวเร็วไวไวไม่ไม่เด็กไม่ไม่เด็กเผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดนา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 น้ำน้ำไรเล็กเล็กก็เล็กน้องเล็กไรเด็กเด็กก็เด็กไรนี่เด็กนี่
เร็ว
เก็บเก็บเก็บของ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 เก็บของมานาไรเละเล็บเล็บทาเล็บ
ดีมากตบมือให้กลุ่มหนึ่งด้วยค่ะ กลุ่มห้าผ่านแล้วแหละ ไหน หัวหน้าลองอ่านคนเดียวแถวสองสิ
สเสียเสียงว่าเสียงดอดะดังว่าดังเสียงดังปอปะฟังว่าฟังชอชะชะดอชะฟังชะปล่อยไปบ่วะวะดวัดไปวะ
พอค่ะเอาเธออ่านต่อสิ
ขอผ่าผักว่าผัก
พอพาพาดอผัด
ขอผ่าผัดผักขอขาขอว่าขา
ดังๆ
ข้าวผัดข้าว ตอตะตะดอตัดเรือเชือเชือตอเชือกตัดเชือกเรือเรือเรือตอเลือกขอผักผักกอผักเลือกผัก
ต่อไป
ลอละละกอละกอกะกันนกันลักกันว่าวะวันวันพลอพระวันพระจอจะจะบอจะมือมือจับมือรอละละงอละงอนกนกกนกลังนก
เอาปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ อ้าวลุงเทียบ
เอาลุลุงลุงไทยเทียเทียบเทียบลุงเทียบนานะพุทธาไทยเทีย
นอนานาไม่โทนะ
นานานะพุทธาไทยเทียเทียบเทียบนาเทียบลาละบายเบียเบียบเบียบละเบียบ
อ๋อตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ อ้าวหมู่บ้านถึงใส่หมอกอ่านพร้อมกันหอมอหมูหมูเมฆหมู ออยเพียเพียบอเพียบ โอเค กลุ่มมีบางกลุ่มอ่านเร็วบางกลุ่มอ่านช้าก็เลยเป็นเสียงประสานเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ก็คือในเรื่องของการอ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้อ่านเขียนเรียนเร็วที่คุณครูพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้น ครูพันธ์จะให้นักเรียนอ่านทุกวันนะคะ เป็นการอ่านแจกลูกสะกดคำเมื่อนักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะอ่านคล่องแล้วก็จะเขียนถูกต้องด้วยนะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้นะคะ อ่านแจกลูกสะกดคำทุกเช้า เพราะว่าตอนเช้าสมองนักเรียนเปิดรับความรู้ได้ดี นักเรียนก็จะจดจำได้แม่นยำแล้วก็อ่านคล่องเขียนคล่องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ